สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับกีตาร์ All Solid นะครับผมนะ All Solid นะ ไม้แท้ทั้งตัวนะครับผมวันนี้พูดสเปคคร่าวๆซะหน่อย
เจ้ากีตาร์ All Solid ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นกีตาร์ All Solid ที่ราคาถูกผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ราคาเนี่ยเอาเราพูดกันก่อนเลยราคา เออโป่งไฟฟ้าเนี่ยเราขายกันอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมผมก็เป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปนะครับ อ่าแล้วก็สเปคไม้นะครับ อย่างที่คุณมิตรพูดมาตอนแรกก็ตัว top นะครับผมเป็น Solid Spruce นะครับผมแล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังนะครับเดี๋ยวคุณลองพลิกด้านนิดนึงแล้วกันอ่างานสวยอย่างนี้นะครับเสี้ยนไม้นี่โอ้โหสวยมากนะครับผมดู grain ดูลาย ฉ่ำๆนะครับผมอาจจะเป็น solid mahogany นะครับผมตัวนี้ fingerboard นะครับตัวนี้ก็จะมีหลายหลายลายนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเราจะเป็นดอกไม้นะครับผมตัวนี้โอเคหักหนึ่งอ่าก็มี
ตัวนี้ได้ขาย
สามสี่ ตัวผมมีไม่เยอะนะครับ แต่ก็ราคาพิเศษ ก็
ผมสังเกตว่ามันเก่าเพราะว่าสายไม่ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อสายอ่า
นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูสายเก่าก็ได้เสียงที่
โอเค ครับ
ทึบๆหน่อย แต่เดี๋ยวจะมาลองว่าด้วยความที่มันเป็น All Solid เนี่ย
อืม
สายเก่าเนี่ยมันมันเอาอยู่ไหม
โอเค แล้วที่สำคัญลูกบิดไม่เห็นจะชัดแล้วกันลูกบิดค่อนข้างสวยนะครับรุ่นนี้เป็นหยดน้ำนะครับผมสี ginkgo นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาอ่ะ โอเคนะครับผม
เออ มันเด้งสู้มือดิ เสียงมันเสียงมันตามมือดีนะครับ อ่าหลายคนอาจจะแบบอะไรว่าเด้งสู้มือนะครับ
อืม
เสียงคือ ปกติแล้วอ่ะที่ผมเคยเล่นกีตาร์บางตัวนะครับ คือดีด ดังเบาบางทีเสียงมันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ไอตัวเนี้ย dynamic มันดี กีตาร์ไม้แท้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองมาฟังเสียงแบบต่อแอมป์กันกันบ้างนะครับ